สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ค่ะวันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิมนะคะ ในการทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวราศีกรกฎนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยจ้า สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเดือนพฤศจิกายนคงหนีไม่พ้นเรื่องของงานนะคะ เพราะดาวการงานนั้นเดินพักองศานะคะ ในวันที่ สิบหก ก็คือช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะทำให้การงานนั้นอาจจะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้น คุณเองอาจจะหมดไฟในการทำงานไม่ค่อยจะกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าในเรื่องงานสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าดาวการงานนั้นตกภพวินาศอยู่นะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบหก ไปเนี่ย ถึงแม้ดาวการงานจะพักองศาถอยหลัง แต่ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะ ยังมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ ชาวราศีกรกฎเองก็จะมีความรู้สึกดีขึ้นหน่อยนะคะ ในเรื่องงานถึงแม้ว่างานจะเดินถอยหลังเกิดความล่าช้าไม่ค่อยจะขยัน active สักเท่าไหร่นะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานอาจจะลาออกย้ายสาขา ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรใหม่ๆในเรื่องงานงานมันไม่ค่อยที่จะมีความก้าวอ่าก้าวหน้าสักเท่าไหร่ แล้วคุณเองอาจจะไม่ค่อยขยันอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ราหูเนี่ยที่อยู่ในเรือนกรรมะมันแปลว่าจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเกิดขึ้น อาจจะเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนระบบบางคนถ้าดวงดีเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวการงานยังพักองศาถอยหลังอยู่ทำให้งานมันอาจจะล่าช้า delay manage จัดการยากหรืองานมันอาจจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่ก็จะต้องพยายาม manage จัดการเรื่องงานให้ให้มัน flow หรือราบรื่นขึ้น แล้วก็พยายาม active เยอะๆนะคะ เพราะงานมันก็จะมีความไม่ขยัน ไม่อยากจะทำเบื่องานอยากจะเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะคะ ถือได้ว่ายังเป็นจังหวะที่สำหรับคนที่จะเปลี่ยนงานยังไม่ค่อยใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่ อาจจะต้องทำงานเดิมไปก่อนนะคะ เพราะคุณเองอาจจะได้งานใหม่ที่มันอาจจะไม่ถูกจริตกับคน เงินเดือนน้อยหรือได้งานที่มันอาจจะดูแล้วไม่ค่อยจะมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องงาน ส่วนเรื่องของการเงินนั้นยังสัมพันธ์กับครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังหนุนนำคุณในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของโชคลาภนะคะ ให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ ทำบุญกับพระในบ้านนะคะ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ทำความสะอาดไหว้สักนิดหนึ่งล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ จะช่วยหนุนนำทำให้เรื่องเงินนั้นดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก การเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี บางคนอาจจะได้พูดคุยอ่าร่วมทำอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่บ้าน ทำงานร่วมกับที่บ้าน มีอะไรก็จะสื่อสารพูดคุยกับที่บ้านเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าดาวพุธนั้นอยู่ในเรือนพันธุ มีการตกลงเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะวางแผนในเรื่องการกู้บ้านกู้รถอะไรต่างๆนานานะคะ แต่คุณเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกค่าปรับใบสั่งต่างๆนะคะ หรือการขอเครดิตสินเชื่อ วงเงินการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ อาจจะต้องรอหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ยังเมตตาส่งเสริมหนุนนำคุณเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะมีความอึดอัดใจไปบ้างนะคะ และ เรื่องของความรัก ดาวปัตตนิคือดาวเสาร์นะคะ ยังเดินอ่าเป็นปกติแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในราศีมังกร ซึ่ง กลายเป็นดาวเสาร์เล็งรักก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังมีความตึงๆ อึดอัดใจมีความไม่ smooth นะคะ หรือมีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักนะคะ ถือได้ว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่ ในการที่จะมีรักที่ happy นะคะ หรือมันเป็นความรักที่มีความเครียดความกดดันที่สุมขอนกันมานานนะคะ แต่ก็จะดีกับคนที่ได้คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่งงาน มีครอบครัวมาก่อน คนที่เคยหย่าร้างหรือคนที่อายุมากกว่าเรานั่นเองนะคะ ส่วนสุขภาพนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวเก่าๆ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ทำศัลยกรรม ทำทันตกรรม ขูดหินปูน ผ่าฟันคุดดัดฟัน หรือแต่งเสริมเติมแต่งบนใบหน้านะคะ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์การทำศัลยกรรม แล้วก็ทำแล้วก็จะดีด้วยนะคะ ทำแล้วก็จะช่วยในเรื่องของเมตตา ส่งเสริมในเรื่องของความรักคนอุปถัมภ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายแบบไพ่ออราเคิลบ้างนะคะ การงานของชาวราศี กรกฎนะคะ ในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณดาวอังคารที่พักองศาอยู่ทำให้งานมันค่อนข้างที่จะทำไปอย่างล่าช้า งานดูสิคะ โอ้โห แบกกันล้นตัวล้นมือเลยทีเดียวนะคะ งานใหญ่งานหนักงานเยอะ งานมาแบบจัดเต็มจุกจิกนะคะ แต่งานนั้นก็ยังทำให้คุณนั้นมีคนดัน มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เก็บเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เกิดขึ้นแต่เรื่องของสภาพจิตใจ ในเรื่องของคนที่ทำงานร่วมกับคุณอาจจะเจอแรงกดดันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบนะคะ แต่ให้คุณขยันแล้วก็พยายามแอคทีฟสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ไม่เกินครึ่งปีการงานนั้นจะเกิดความสำเร็จบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง การสอบสัมภาษณ์อะไรต่างๆนานาสำหรับคนว่างงานนะคะ ก็จะมีข่าวดีหลังจากวันที่ เจ็ด ธันวาเป็นต้นไปนะคะ ในเรื่องงานมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาข้อตกลง หรือได้รับโบนัสสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างที่ดีในเรื่องงาน แต่บอกเลยว่างานค่อนข้างยุ่ง แล้วก็ล้นมือมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยแฮปปี้อาจจะด้วยเรื่องความรัก เรื่องของคนใกล้ชิด เป็น toxic นะคะ หรือทำให้คุณนั้นไม่สบายอกไม่สบายใจ มันจะมาจากเรื่องของสภาพสังคม เรื่องคน แต่ในเรื่องของหน้าที่การงาน การต่อยอด โอกาสก้าวหน้าเติบโตนั้นมีสำหรับชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะคะ และการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินก็ยังถือได้ว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะ ยังมีโชคลาภเข้ามาตลอดทั้งเดือน บางทีนั้นโชคลาภอาจจะมาจากเรื่องของคนรัก โชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ โชคลาภที่มาจากคนในครอบครัวนะคะ หรือโชคลาภที่มาจากคนรักนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์กู้บ้านกู้รถสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินหรือการเสียเงินไปกับคนรักและคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ หรือบางทีความสัมพันธ์ที่มันดูเขาจะรักเรา ดูเขาจะเป็นมิตร ดูเขาจะเป็นเหมือนคู่คิดคู่ชีวิตที่ดี แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะแอบหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ เอาเปรียบคุณอยู่นะคะ มันจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องของหุ้นส่วน คนที่ทำธุรกิจร่วมกัน <coughs> เสียเงินไปกับเรื่องของคนรัก หรือเสียเงินไปกับเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ ตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัย หรือการใช้จ่ายเงินที่สัมพันธ์มากับเรื่องของคนรัก หรือคนในครอบครัวนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของความใจดีขี้สงสาร การที่คุณเป็นคนรับผิดชอบ รับภาระแทนคนอื่น มันทำให้เกิดการถูกหักหลัง ถูกหลอก ถูกโกง โดยเฉพาะชาวกรกฎเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัว รักแฟน รักพวกพ้อง รักคนใกล้ชิดนะคะ คุณอาจจะเสียเปรียบเขาได้ในเรื่องของการเงิน หรือคนที่หักหลังแทงข้างหลังคุณนั้น มักจะมาจากคนที่คุณรัก คุณสนิท และก็คุณไว้ใจนั่นเองนะคะ และความรักสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ยัง move on เป็นวงกลมวงรีจากคนเก่าไม่ได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสดจะมีเข้ามาแต่ต้องเป็นคนไกลสักนิดนึง เช่น คนที่อยู่ภูมิลำเนาติดแม่น้ำติดทะเล คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ต้องเป็นคนที่อาจจะอยู่คนละที่กับเรา มันจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าๆด้วย เช่น คุณอาจจะยังตัดขาดจากคนเก่าไม่ได้นะคะ ในเดือนนี้ หรือว่าคนเก่าๆที่เคยเลิกกันไปจะกลับมา หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่นะคะ หรือเริ่มต้นสานสัมพันธ์อยู่นั้น เขายังไม่เลิกลาจากคนเก่านั่นเอง เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะพบรักจากทางไกลนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ก่อนหน้านี้อาจจะอกหักรักคุด เจ็บปวดมาแสนสาหัสนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยปลอดโปร่ง ปล่อยวางได้เยอะขึ้นนะคะ ให้ลองเดินทางไปเที่ยวติดน้ำติดทะเลเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ นอกสถานที่นะคะ ในที่ที่มันแบบใกล้แม่น้ำติดทะเลมันจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีของคุณนะคะ มันทำให้คุณนั้นพร้อมที่จะแบบเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ จะมีคนที่ดีกว่าคนเก่า คนที่ศีลเสมอคุณนะคะ คนที่ดีกว่าคนเก่าๆที่คุณเคยเลิกลาไปเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยมันจะหมายถึงระวังคนเก่าๆเนี่ยมันจะกลับมาคืนดีกับคุณด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าใครดีที่สุดแต่ในเดือนนี้ก็ก็ยังถือได้ว่าเป็นเดือนที่มีโชคในเรื่องของความรัก แต่โดยรวมแล้วเนี่ยดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่มันทำให้ความรักนั้นในระยะยาว อาจจะต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะคะ และสำหรับชาวราศีกรกฎที่แต่งงานมีแฟนตอนนี้นะคะ หรือมีครอบครัวอยู่นะคะ การเงินเป็นสิ่งสำคัญทำให้รักมีปัญหา ระมัดระวังหนี้สินการใช้เงินที่มาจากคนรักการเป็นหนี้เป็นสินร่วมกัน หรือการที่เขาเอาหนี้สินภาระต่างๆทางการเงินมาสู่คุณนะคะ ใครมีแฟนคบแฟนก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบสักนิดนึง นอกจากคุณอาจจะทำธุรกิจสายเทาๆ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินกู้ การปล่อยเงินนอกระบบอะไรอย่างนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไปในทางที่ดี แต่ความรักอย่างเดียวไม่เพียงพอ ความรักนั้นต้องมากับเรื่องของความอ่าการเงิน ความปากท้อง การอยู่รอดด้วยนะคะ มันทำให้มีปัญหาต้องระมัดระวังเรื่องของการผิดใจแหละ หรือการไปเซ็นค้ำประกัน การไปรับผิดชอบหนี้สินแทนคนรักนะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่ก็ถือได้ว่าไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่ไพ่พาขึ้นมานะคะ คุณอาจจะต้องหาโอกาสไปทำบุญร่วมกันสักนิดนึงอาใส่บาตรในช่วงเช้าจะถือว่าดีมากๆนะคะ ใส่บาตรแล้วก็ให้มีพวกเครื่องหอมของหอมดอกไม้หอม หรือมีของที่เป็นพวกเข็มด้ายกรรไกรอะไรแบบนี้จัดใส่ลงไปในสังสังฆทานด้วยนะคะ หรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคเงินนะคะ เพื่อร่วมสร้างพระก็ได้ หรือการบวชภิกษุสงฆ์สามเณรการถวายผ้าไตรจีวรให้หาโอกาสทำบุญสักนิดนึง ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่หรือคนมีครอบครัวมันก็ไม่ค่อยที่จะโดดเด่นสักเท่าไหร่ บางคนมีแฟนก็เหมือนโสด บางคนมีแฟนก็เหมือนกับจะเอาภาระเรื่องหนี้สินการเงินมาสู่ตัวคุณนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรักที่ไม่ได้จะแฮปปี้นะคะ และเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับช่วงหลัง เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มีแต่คนปวดเมื่อยหลังนะคะ โรคเกี่ยวกับข้อกระดูกเข่าช่วงหลังออฟฟิศซินโดรมการทำงานหนัก และสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของการอ้วนลงพุงนะคะ บางคนอาจจะทำงานแล้วไม่ค่อยจะได้มีเวลาออกกำลังกายนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงขาน้ำหนักตัวอ้วนลงพุงไขมันคอเลสเตอรอลและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟันและกระดูกนะคะ ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะ และโชคลาภนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ คุณเองอาจจะมีโชคจากเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลหรือการติดต่อ connection อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็หาโอกาสไปเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะอาจจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้หาโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าบ้านพักคนชราโดยเฉพาะคนแก่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ แต่โชคลาภนั้นมันจะมาจากเรื่องของ connection มากกว่าเรื่องของคนคนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ หรือตัวช่วยใหม่ๆนะคะ แต่โชคลาภในเรื่องของตัวเงิน หรือโชคลาภในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆ โชคลาภจากการเสี่ยงนั้น มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำนายดวงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ